สวัสดีครับมื้อนี้ครัวบ้านๆอิสานแซบสิพาตำน้ำปรุงนะครับ เครื่องปรุงสูตร ใส่ได้ทุกเมนูครับหมักหมูหมักไก่ไปขายครับ อันแรกเลยนะครับ ตำสามเกลือก่อน รากผักชี ซอยก่อนครับมันยังตำง่าย ใส่ครก กระเทียม กระเทียมเนี่ยเขาใส่จาก สี่ห้ากีบก่อนนะพี่น้อง ตำเพราะบ่ให้ พริกไทยพริกไทยเม็ดเฮามันกระเด็นไหมครับ ตำ ตำพอบุบๆก่อน บุบๆแล้ว เอาก็ใส่พริกไทย พริกไทยเม็ด มันจังเสียหอม ใส่หลายเติบแล้วครับ ตำให้พริกไทยมัน แหลกเลยนะพี่น้อง น้ำปรุงสูตรนี้นี่ หมักหมูหมักไก่ไปขายได้ครับหมักให้ลูกให้หลานกินก็แซ่บ สูตรนี้ ผมใส่สูตรนี้ล่ะมาตลอดล่ะ ตำพอพริกไทยแหลกแล้วนะครับพริกไทยเม็ดแหลก เราก็ใส่กระเทียมเข้าไปอีก มันอย่างใส่ให้มันพอดีครับ โขลกไปเลยที่นี่ ตำให้ละเอียดเลยนะพี่น้อง ละเอียดแล้วครับ บัดที่นี่ พอมันละเอียดแล้วนะครับเครื่องปรุง รสดีใส่รสดีหน่อย ใส่น้ำตาลทรายนำนะครับน้ำตาลทรายบ่ต้องใส่หลายใส่ จักทัพพีหนึ่งอะล่ะ เพราะว่าน้ำหมักสูตรนี้ใส่ปลาดุกนำ ปลาดุก มันจั่งสิบ่ออกเค็มคัก ผงนัวครับ อาหารอีสานเราขาดบ่ได้ดอก เราเฮ็ดหลาย <laughs> ใส่หลายแน่ อ่าบัดที่นี่ส่วนผสมที่เป็นน้ำนะครับเนี่ยนี่มันจะมีมีน้ำตาลมีรสดีมีผงชูรสแล้ว ขาดบ่ได้นะครับ กระเทียมดอง กระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนะพี่น้องเขาใส่หมดขวดโลด ถ้าเขาใส่แต่แต่ซอส ใส่แต่ซอส ซีอิ๊วขาวใส่แต่หมดอันนี้ซื่อ มันสิเค็ม อันเนี้ยเฮ็ดให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น บางคนเพิ่นก็ว่าใส่น้ำเปล่า แต่ผมว่าเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว โคเล่ครับให้น้ำตาล กับผงชูรสเฮาละลาย สูตรนี้ใส่ได้หมดเด้อพี่น้องใส่กับไก่ใต้น้ำก็แซ่บ มันนัว ตามด้วย ซีอิ๊วขาวครับ เฮ็ดของหลายก็เลย ใส่หลายแน่เด้อ ก็เอาตามปริมาณของที่เราเฮ็ดนั่นล่ะ ซีอิ๊วขาวเสร็จก็แค่นี้แหละครับเครื่องปรุงสูตรนี้ น้ำปรุงสูตรนี้ โคเลโคเลมันเข้ากัน ใส่ กิโลละ บวง โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้เด้อ แล้วสิพาหมักหมูหมักไก่ไปขาย มื้อใดมันก็สิพาไปเบิ่งการขายพร้อมแค่นี้แหละครับ สูตรนี้เด็ดนะ แต่มื้อใหม่พาเฮ็ดน้ำจิ้มนำ